เวลาเข้าหาเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่เวลาหันหน้ามาหาบักเนโอ้ยรักลุง เสียชีวิตเสียชีพเพื่อลุง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดทุกคลิปวันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะมีอีกคลิปเสียงหนึ่งที่ว่ายังไงก็ร้อนแรงไม่แพ้โหนะคะคนนี้ก็ร้อนแรงพอสมควรลองมาฟังกันดูนะคะแต่ก่อนจะมารับฟังนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรานะคะให้กำลังใจท่านประธานเครือข่ายนะคะเชฟยันมาแล้วนะคะตอนนี้ก็โดนกระหน่ำเหมือนกันจากเจ๊คนนี้ค่ะนะคะก่อนมาฟังเราช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องเจเจมาแล้วด้วยนะคะแล้วเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะ
สืบจากพยานหมด กระสอบจากพยาน เป็นร้อยๆคนเด้อกับพยานในหมู่บ้าน ใครว่ามโนก็กรุณาไปซื้อปี๊บมาคลุมหัวไว้นะเพราะว่าพวกนี่นะบักเน่เนี่ยมันทำเนียนมากเลยนะเห็นว่ายูทูบแบบของมันขนาดหักหลังกันแท้ๆนะยังทำมันเนียนเหมือนรักกันดีดีแต่สุดท้ายเป็นไงเวลาเข้าหาตำรวจสอบปากคำสุดท้ายก็ตัวใครตัวมันทุกคนก็ย่านตายทั้งนั้นแหละบ่มีไผเอาชีวิตมาเสี่ยงกับบักเน่ดอกบ่มีไผเอามาเสี่ยง กระเบิงแต่สิบักซิบปากแปรเนี่ยดูเหมือนจะรักกันสนิทกันเล่นน้ำด้วยกันแต่เวลาเข้าให้ปากคำนะคนละเรื่องกันเลยอ่ะ <laughs> บักเน่บอกลุงบอกให้ทำลุงสั่งให้ทำพูดดิ เวลาเข้าหาเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นแบบนี้แต่เวลาหันหน้ามาหาบักเนโอ้ยรักลุง เสียชีวิตเสียชีพเพื่อลุงนั่นก็แค่นั้นแหละ สิ่งที่พวกคุณเห็นน่ะมันไม่ได้สวยงามตามเรื่องนะหลังบ้านน่ะเน่าเฟะยิ่งกว่าอีน้ำเน่านั่นแหละ มันก็ไปสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองสวยหรูเลยค่ะ <laughs> แต่ชาติชั่วมะหมาใครจะเทียบได้กะหรี่ดีๆนี่เองชอบเอาผัวชาวบ้านจุกรูวะน่ะ <laughs> โอ้ยบอกไปใส่ก็นึกถึงแต่อีหล่าคนสวยเนาะ เฮ็ดจังใดล่ะมันใส่เนาะมันคันแขวคนอีหยังงามปะล่ำปะเหลืองงามจนเน่าไหนนี่แม่ <laughs> แล้วบ้านวังเยี่ยมนะเขาก็เล่าให้ฟัง บ้านวังเยี่ยมนะ บ้านวังเยี่ยมเขาเล่าให้ฟัง ว่าบักเนเนี่ยนะมันขายตัวตั้งแต่อยู่พัทยาแล้วเป็นพวก18มงกุฎมานานแล้วบ้านวังเยี่ยมเด้ มันจะเป็นประเภทลักกระปิดลักกระเปิดนะ คล้ายๆบักแต่แต้บักแต่แต้ก็เป็นเหมือนกันนะลักกระปิดลักกระเปิดนะ คนที่ว่าเขาว่าจะแฉแล้วทั้งสองคนว่าเอาเงินบัญชีแม่น้อง ถึงว่าถ้าเงินเป็นเงินเข้าแม่น้องนะ มันก็ไม่ผิดเพราะว่าลูกเขาตายใช่ไหม ถ้าลูกเขาตายแล้วเงินมันไปเข้าบัญชีของบักแต่แต้หรือว่าอีตายหรือว่าคนอื่นนี่สิมันแปลก ลูกเขาเสียชีวิตเงินจะเข้าบัญชีพ่อแม่เขามันไม่แปลกหรอกเข้าใจไหมคอยว่านะถ้าพูดถึงเนี่ยนะ ไม่ว่าใครก็ช่างถ้ามีเกิดการสูญเสียขึ้นมาคุณสามารถเปิดรับบริจาคได้ไม่ใช่ว่าลูกเขาตายแต่อีกคนนึงไปเปิดรับบริจาค ลูกอีกคนนึงตายแต่อีกคนนึงลูกไม่ตายแต่รวยนี่สิมันแปลกเพราะฉะนั้นเงินบักแต่แต้มันบอกว่าอ้าว เปิดบัญชีรับบริจาคเงินเข้าบัญชีแม่น้องอ้าวก็ถูกแล้วไง ก็ถูกแล้วถ้ามันไปเข้าบัญชีมึงนี่สิมันแปลก มันถูกต้องแล้วลูกเขาเสียชีวิตนะ มันเป็นไปได้บ่ ลูกเขาตายให้ป้าเล็กไปเปิดบัญชีรับบริจาคมันบ่แม่นเด้มันผิด มึงจะไปด่าแม่น้องยังไงด่ายังไงก็ด่าไม่ขึ้นหรอกบักเคียมึง <laughs> มึงไม่ใช่พ่อน้องชมพู่ พี่ตากล่องดำในรถบักเนรู้หรือยังว่าเป็นของไผ ก็รู้แล้วเด้อค่ะเด้อรู้แล้วบ่แม่นมันเรื่องมันลงหรอบ่โอ้ยเรื่องกล่องดำนี่คนละเบื่อเบื่อ <laughs> เบื่อเปิด
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะลองมาฟังดูนะคะว่า พี่รู้ทุกอย่างเลยค่ะรู้ทุกเรื่องทุกเรื่องที่บ้านกกอกพี่รู้ทุกอย่างรู้ถึงบ้านวังเยี่ยมด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองฟังแล้วลองคิดตามนะคะมีความเห็นอย่างไรก็ตามสบายนะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ